สวัสดีครับ สำหรับนักเรียนชั้นม .ห้า นะครับคาบนี้ก็จะมาต่อนะครับในเอกสารที่ได้แจกไปในสัปดาห์ที่แล้วเนาะ อ่ะมาดูกันครับ เริ่มที่ข้อ สิบสาม เนาะอันนี้ต่อจากคาบที่แล้วนะครับคาบที่แล้วที่เราเฉลยกันไปนะฮะ ซึ่งวันนี้ครูก็จะมาเริ่มที่ด้านนี้นะครับ ซึ่งข้อนี้นะฮะก็จะยังใช้สมบัติของล็อกการิทึมเหมือนเดิมเพราะเวลาเราทำเรื่องของล็อกการิทึมเนี่ยพยายามเปิดสมบัตินะครับที่อยู่ด้านข้างเอาไว้ตลอดเลยจะได้ง่ายนะครับเวลาเราทำเนาะโอเคนะฮะอ่ะโอเคไปดูข้อที่สิบสามครับอ่ะเริ่มเลยแล้วกัน ซึ่งข้อนี้นะครับเป็นโจทย์ที่ยังใช้สมบัติอยู่นะฮะ จากโจทย์นะครับก็บอกว่าให้ล็อกของ อ่าล็อกของสิบเจ็ดกำลังแปดฐานสามแล้วก็มีฐานสองอีกทีนึงนะฮะ อ่าลบด้วยก้อนเจ้านี่ฮะนี่เห็นไหมครับฐานสองเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ก้อนนี้เป็นล็อกของ ห้ายกกำลังล็อกตัวนี้แล้วก็ฐานห้าโอเคทุกคนฟังนะครับดูดีๆนะเนื่องจากตัวนี้เป็นล็อกเดียวกันกับล็อกตัวนี้เลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งด้านในเนี่ยเราสามารถเขียนใหม่ได้ถูกไหม อ่าล็อกสองล็อกมาก่อนก็ได้นะครับด้านในเนี้ยเลขแปดเนี่ยเป็นเลขชี้กำลังจำได้ไหมฮะถ้ามันเป็นเลขชี้กำลังเราจะตกมาด้านหน้าก็จะกลายเป็นแปดนะครับ แปดล็อกของ สิบเจ็ดฐานสามแบบนี้แล้วก็ลบด้วยล็อกของ อะไรไม่รู้แหละนะครับเลขสามก็ตกมาด้านหน้า สามล็อกสิบเจ็ดฐานสามโอเคแบบนี้นะครับบวกกับสังเกตไหมฮะเลขห้าเนี่ยมีเลขชี้กำลังคือก้อนนี้ถูกไหมเราก็ตบเลขก้อนสีเขียวนะครับไปไว้ด้านหน้า มันก็จะกลายเป็นบวกด้วยล็อกของ สามส่วนแปดนะครับฐานสองแล้วก็มีล็อกห้าฐานห้าแบบนี้เป็นต้น ซึ่งเราจะสังเกตว่าล็อกห้าฐานห้าเนี่ยรู้เลยว่ามีค่าเป็นหนึ่งใช่ไหมฮะมันเป็นหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นก้อนนี้ครูตัดทิ้งนะครับ นะเป็นหนึ่งอยู่แล้วก็ใส่หัวขึ้นเมนไปเลย ดังนั้นก้อนต่อมา จากบรรทัดนี้ฮะอีกสองก้อนนี้นะครับเนื่องจากมันมีสีเหลืองๆก้อนนี้เหมือนกันเลยฮะสีเหลืองๆเหมือนกันเลยนะ ดังนั้นตัวนี้มันเป็นล็อกฐานเดียวกันแล้วลบกันอยู่เราก็เขียนใหม่ฮะยุบกลายเป็นล็อกผลผลหารอ่า มันก็จะเป็นแปดล็อกด้วย สิบเจ็ดฐานสามหารด้วยครับสามล็อกของสิบเจ็ดฐานสาม อ่าแล้วค่อยบวกกับล็อกฝั่งขวามือฮะ สามฐานอ่าสามส่วนแปดฐานสอง ซึ่งแน่นอนว่าก้อนนี้มันเท่ากันนี่ตัดได้ฮะ มันก็จะเหลือ ล็อกของ แปดส่วนสามนะฐานสองแล้วบวกกับ ล็อกของ แปดอ่าสามส่วนแปดฐานสองเหมือนกัน ทีนี้สองตัวเนี้ยมันเป็นล็อกฐานเดียวกันครับคือฐานสอง เพราะฉะนั้นล็อกฐานสองเหมือนกันหนูก็ทำการยุบได้ล็อกผลบวกก็จะยุบเป็นล็อกผลคูณถูกไหมก็จะกลายเป็นฐานสองนะแล้วก็แปดส่วนสามคูณกับสามส่วนแปดฮะ ซึ่งแน่นอนว่าข้างหลังเนี่ยเป็นไงแปดกับสาม นี่ฮะแปดตัดแปดสามตัดสามอ่าทอนกันก็จะเหลือเลขหนึ่งถูกไหมฮะดังนั้นก้อนนี้ก็จะกลายเป็นล็อกของ หนึ่งฐานสองนั่นเอง ล็อกหนึ่งฐานอะไรก็ตามตอบศูนย์นั่นเองฮะจากสมบัติของล็อกก็จบแล้วข้อนี้ก็เรียบร้อยนะครับแสดงว่าข้อนี้ตอบศูนย์นะฮะโอเคผ่านนะครับ อ่ะถัดมาข้อต่อไปในข้อสิบสี่ สิบสี่เนี่ยสังเกตเลยฮะล็อกมันทำปรึคูณกันอยู่เนาะทีนี้เรามีสมบัติของล็อกข้อหนึ่งอ่ะที่เราบอกว่าเฮ้ยสามารถแยกล็อกได้นะ อ่ามันเป็นล็อกฐานสองก็เขียนเป็นเศษส่วนได้เลย ตัวนี้ก็จะกลายเป็นสิบหกหารด้วยล็อกว่าเก้าได้เลยนะ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับล็อกของห้าหารด้วยล็อกของ รูทสี่อ่าตอนนี้ล็อกของ สามสิบหกหารด้วยล็อกของยี่สิบห้า แล้วก็ล็อกของสองหารด้วยล็อกของรูทหกแบบนี้เป็นต้น เราสามารถเขียนได้ฮะเพราะว่าจากสมบัติของล็อกเราสามารถแยกได้ คราวนี้เราสังเกตนิดนึงฮะทุกคน ล็อกสามหารล็อกสามหารด้วยล็อกสองนี่เฉยไว้ ก้อนต่อมาฮะ เห็นเลขสิบหกไหม สิบหกเนี่ยคืออะไรครับคือ สองกำลังสี่อ่าดังนั้นครูก็เขียนตัวนี้เป็นสองกำลังสี่ก่อน ซึ่งสองกำลังสี่มันก็จะกลายเป็นสี่ออกมาด้านหน้าถูกไหม กลายเป็นสี่ล็อกสองแบบนี้นะครับส่วนเลขเก้าอ่าเก้าเหมือนกันเก้าก็คือสามกำลังสอง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นสองล็อก สามนั่นเองนี่จบนะครับตบมาข้างหน้า เลขห้าไม่ได้เฉยไว้ติดไว้ฮะโอเคส่วนรูทสี่โอเคถอดได้เป็นรูทสองชัดเจนเนาะ ก็ต่อมาสามสิบหกอ่าสามสิบหกก็คือหกกำลังสองถูกไหมฮะ ก็ถีบเลขสองมาไว้ด้านหน้า ยี่สิบห้าก็เหมือนกันถีบเลขสองมาไว้ด้านหน้าเพราะว่าห้ากำลังสองเป็นยี่สิบห้า ก้อนต่อไปนี่ฮะล็อกสองเฉยไว้อ่า แต่มันเป็นรูทหกถูกไหม ไอ้รูทหกนี่แหละฮะมันคือหกยกกำลังหนึ่งส่วนสองถูกไหม รูทหกอ่ะเราก็เลยถีบหนึ่งส่วนสองไว้ด้านหน้าแบบนี้กลายเป็นรูทหก โอเค ทุกก้อนเนี่ยมันคูณกันหมดครับนักเรียนเห็นเลขสองกับตัวนี้ตัดกันแน่ๆทอนได้ เห็นรูทหกไหมรูทหกก็ตัดกับรูทหกได้ รูทห้าเอ้ยล็อกห้ากับรูทล็อกห้าตัดได้ อันไหนทอนได้หนูทอนหมดเลยครับเนี่ยล็อกสองล็อกสองตัดได้ล็อกสองตัดได้ล็อกสามก็ตัดได้ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ปรากฏที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับมันจะมีแค่เลขหนึ่งส่วนสองที่อยู่ด้านล่างเลขสองและก็เลขสี่ ดังนั้นครูก็สามารถเอามาเขียนด้านบนคือเลขสี่ใช่ไหมดูด้านบนนะครับหมดแล้วมีแต่เลขสี่ ด้านล่างอ่าด้านล่างคือใครด้านล่างก็มีเลขสองแล้วก็มีเลขหนึ่งส่วนสองด้วยจบครับ คราวนี้ด้านล่างเห็นชัดเลยมันคูณกันอยู่มันก็ตัดกันได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นก้อนนี้ก็จะเหลือเลขเลขสี่นั่นเองจบครับข้อนี้ก็ตอบสี่ไป แบบนี้เป็นต้น นะครับอันนี้ก็จบในข้อที่สิบสี่ ส่วนข้อที่สิบห้านะครับนักเรียนข้อที่สิบห้าเนี่ยมันเป็นสมบัติของล็อกอันนี้เรารู้เนาะทีนี้อันนี้ง่ายมากนะใครมองปุ๊บคลิกเดียวรู้เลยฮะ อ่าจากสมบัติของล็อกจำได้ไหมฮะนี่ฮะถ้าเรามี a ยกกำลังล็อก x นะฐาน y เราสามารถสลับที่ระหว่าง x กับ a ได้กลายเป็น x ยกกำลังล็อก a ฐาน y ได้นี่จากสมบัติใช่ไหมฮะ สมบัตินี้เรามีเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้ครูเห็นชัดเลยครับครูเปลี่ยนอีตัวห้ากับเลขเจ็ดก่อนเลยสมบัติของล็อก ก็จะกลายเป็นเจ็ดยกกำลังด้วย ล็อกห้าฐานสอง ลบด้วยตัวนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะฮะ เพราะอะไรฮะเพราะเปลี่ยนมาแล้วปั๊บเอาปรากฏว่าตัวนี้มันเท่ากันอยู่แล้ว ลบกันโฟโฟออกมาจึงตอบตอบศูนย์ข้อนี้เร็วมาก เรียบร้อยเพราะหน้าตาตัวนี้มันเท่ากันนะครับเปลี่ยนแล้วมันเท่ากัน ก็ตอบศูนย์ไปเลย โอเคข้อสิบห้านี่ง่ายมากเนาะ ส่วนข้อต่อไปครับข้อที่สิบไอ้ข้อที่ตัวอย่างที่ห้าเนาะตัวอย่างที่ห้าเนี่ยเขาให้ค่าของล็อกมานะครับค่าของล็อกสองฐานสิบมาแล้วก็ค่าของล็อกของ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ มานะโอเคนะครับล็อกสองเนี่ยจะประมาณนี้ทีนี้ครูแถมให้นิดนึงฮะโน้ตไว้ก่อนนะนักเรียน เวลาเราเขียนล็อกของ a เนี่ย ฐานสิบนะปกติแล้วเราสามารถเขียนเป็นล็อก a ได้เลยครับ ละไว้ในฐานที่เข้าใจถ้ามันเป็นฐานสิบเมื่อไหร่เราไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้ เพราะฉะนั้นล็อก a ฐานสิบกับล็อก a มีค่าเท่ากัน ดังนั้นข้อนี้ในโจทย์แต่ละข้อเนี่ยฮะนักเรียนถ้าเกิดเขาให้ตัวนี้มาแสดงว่าความหมายของตัวนี้ก็คือล็อกอะไรเองคือล็อกสองเฉยๆก็ได้ อ่าเพราะว่าล็อกสองฐานสิบก็คือล็อกสองไปเลยฮะ ฐานสิบเราละไว้ไม่ต้องเขียน อ่าเป็น ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่ง ส่วนล็อกของสิบอ่าสามฐานสิบก็เหมือนกันฮะฐานสิบเนี่ยเราจะละไว้ในฐานที่เข้าใจดังนั้นตัวนี้ก็คือล็อกสามนั่นเองนะครับอ่ะไปดูข้อที่หนึ่งก่อน ข้อแรกเนี่ยความหมายของโจทย์ข้อนี้ก็คือล็อกของ สี่ร้อยถูกไหมสี่ร้อยนั่นเองนี่แบบนี้เป็นต้น ฐานสิบกูไม่เขียนนะถือว่ามันเป็นเท่านี้นะฮะเสร็จเรียบร้อยครูก็ทำการแยกออกเป็นล็อกผลคูณนะ สี่สิบคือใครสี่สิบเนี่ยมันเกิดจากสองยกกำลังสอง คูณกับสิบยกกำลังสองนี่เคลียร์ไหมอ่าเพราะว่าสองกำลังสองเป็นสี่ สิบกำลังสองก็คือหนึ่งร้อยพอคูณกันก็จะให้เท่าไหร่ฮะ ก็จะกลายเป็น เป็นสี่ร้อย จากนั้นครูก็ใช้สมบัติของล็อกในการแยกเนื่องจากมันคูณกันอยู่ สองยกกำลังสองบวกกับล็อกของ สิบกำลังสองอ่าโอเคไหมฮะดังนั้นเลขชี้หลังก็ตกมาข้างหน้ากลายเป็นสอง ล็อกสองก้อนนี้ก็จะเป็นสองล็อกสิบ แต่อย่าลืมว่าล็อกสิบเนี่ยก็คือฐานสิบอยู่แล้วโดยอัตโนมัติฉะนั้นถ้าครูเขียนว่าล็อกสิบฐานสิบตัวนี้ก็คือล็อกสิบนั่นเอง ล็อกสิบฐานสิบก็คือหนึ่งนั่นเองฮะเพราะว่าล็อกกับฐานมันเท่ากันก็จะมีค่าเป็นหนึ่ง ดังนั้นก้อนนี้ครูก็เขียนเป็นเลขหนึ่งได้เลย โอเคไหมครับดังนั้นจึงได้ว่า เอาค่าพวกนี้แทนเข้าไปครับ ก็จะกลายเป็นสองคูณกับล็อกสอง ซึ่งล็อกสองคือศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่งนะ บวกกับสอง ออกมาจึงกลายเป็นคำนวณนะฮะคูณออกมาเรียบร้อยจะได้เป็นสอง หก ศูนย์ สองนั่นเองจบแบบนี้เป็นต้น อันนี้คือสิ่งที่เราต้องต้องคำนวณนะฮะเพื่อที่จะจัดรูปแล้วก็มาคำนวณแล้วก็จับลบกันบวกกันปกตินะครับให้อยู่ในสิ่งที่โจทย์กำหนด ทำไมถึงทำแบบนี้เพราะว่าโจทย์กำหนดล็อกสองมาฮะแล้วก็ล็อกสามมา เราก็ต้องทำให้อยู่ในรูปล็อกสองกับล็อกสามให้ได้นะครับ โอเคข้อที่สองอ่าดูข้อที่สองเหมือนกันฮะข้อที่สองเนี่ยมันอยู่ในรูปของ ล็อกของผลผลหารถูกไหมตัวนี้หารกันอยู่นะครับเจ็ดส่วนเราก็แยกเป็นล็อกสามลบด้วยล็อกสองได้เลยเอาตัวบนลบตัวล่างแยกออกมา ซึ่งตัวนี้ครูไม่เขียนฐานสิบแล้วนะเพราะว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับดังนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นล็อกสามคือ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง อ่าลบด้วย ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ นะฮะ พอลบกันมาครับคำนวณนิดหน่อยนะก็จะกลายเป็นหนึ่งเป็นหกเป็นเจ็ดแล้วก็หนึ่งนั่นเองตอบ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง อ่าแบบนี้เป็นต้นนะครับ โอเคไหมฮะเขาให้อะไรมาเราก็ใช้อันนั้นให้มันคุ้มนะครับอ่าต่อไป ต่อมาฮะล็อกของห้า ไอ้สิบห้าฐานสิบใช่ไหมสิบห้าคือใครล่ะสิบห้าก็คือห้าคูณสามนะก็จะกลายเป็นล็อกสามบวกล็อกห้า ถ้ายุบไปปุ๊บก็จะกลายเป็นสามคูณห้าเท่ากับสิบห้าใช่ไหมฮะอันนี้ครูละไว้ทำนองเดียวกันครับล็อกห้าคืออะไร ล็อกห้าเนี่ยก็เกิดจากสิบส่วนสองใช่ไหมก็คือห้าบวกด้วย ล็อกสามนั่นเอง คราวนี้หนูดูนิดนึงนะฮะครูจัดย่อแล้ว ต่อไป ล็อกสิบฐานสองเนี่ยมันก็แยกเป็นล็อกสิบอ่าลบด้วยล็อกสองถูกไหม จากสิบส่วนสองนะครับแยกออกแล้วค่อยมาบวกกับล็อกสามนี่จากโจทย์ แต่ล็อกสิบฐานสิบเนี่ยมันคือหนึ่งถูกไหมล็อกสิบอ่ะมันคือหนึ่งนะครับล็อกสองเรามีแล้วคือ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ บวกล็อกสามอ่ะ ศูนย์จุดสี่สี่ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ดหนึ่งโอเคคราวนี้อ่าหนูก็ทำการคำนวณฮะปกติเลยตอบเท่าไหร่ก็บวกลบกันมาให้ได้นะครับซึ่ง อ่าเดี๋ยวครูจะลองบวกลบให้นะ ดูนะฮะสิ่งที่ได้ออกมานะครับเราจะได้ว่า อ่าก้อนแรกเนาะ คือเอาเลขหนึ่งอ่ะ นะครับ ออกมาตัวนี้นะครับเนื่องจากข้อนี้เราทำไว้แล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ เอาตัวนี้ลบตัวนี้ก่อนนะก็จะได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะแล้วเข้ามาบวกกับหนึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมาเป็น หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง นะฮะถ้าใครไปลบนะฮะ ก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่เราได้ออกมาครับ ส่วนข้อที่สองไอ้ข้อที่สี่อันนี้ก็ไม่ได้ยากเหมือนกันเนาะ อ่าเนื่องจากมันเป็นแบบนี้เราก็แน่นอนแล้วเรามีสมบัติของล็อกว่าเราสามารถแยกได้ ก็ทำเป็นเศษส่วนได้ ข้างบนเป็นล็อกสามก็เฉยไว้ข้างล่างเลขสี่คือสองยกกำลังสอง พอสองกำลังสองเราก็ถีบสองมาด้านหน้าก็จะกลายเป็นสองล็อกสองแบบนี้ อ่าถัดมาเราก็แทนค่าเข้าไปครับ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง อ่านี่คือล็อกสามใช่ไหม หารด้วยสองคูณกับ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ อ่าโอเค คราวนี้ก็จะเป็นปัญหาของเราในการคำนวณเลขนิดหนึ่งครับอันนี้อนุญาตให้ใช้เครื่องเลขได้นะ อ่า เพราะ ศูนย์จุด สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง อ่าโอเคหารด้วยนะครับ หารด้วยสองคูณกับ ศูนย์จุดหก ก็เอ้ย ศูนย์จุดสาม ก็คือ ศูนย์จุด หกศูนย์สอง เนาะ โอเคฮะพอหารออกมานะก็จะประมาณด้วย ศูนย์จุดเจ็ดเก้าสองห้า อ่าแบบนี้นี่ก็คือคำตอบของของข้อนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะสามารถหาหาค่าเหล่านี้ได้ด้วยตนเองฮะ คือถามว่ายากไหมนะเราก็ต้องวิเคราะห์จากสมบัติของล็อกเป็นหลักว่าโจทย์ให้อะไรมาเราก็ทำตามนั้นนะครับอ่าโอเคข้อตัวอย่างที่ห้าผ่านไปไปดูตัวอย่างที่หก ปั๊บ นี่ฮะตัวอย่างที่หกเนี่ยมันไม่ได้อยู่แบบนั้นแล้วมันจะอยู่ในรูปของล็อก A แล้วไอ้มันอยู่ในรูปตัวแปร A เพราะฉะนั้นโจทย์ให้อะไรมาเราก็ต้องทำให้ได้แบบนั้นนะครับอ่ะกำหนดให้ ตัวนี้